ต้อนรับสู่รายการขุ่นแม่แชร์โล ขุ่นแม่แชร์โล
เป็นเมียผมหนึ่งคืนในรายการ
ไม่เอา ไม่เกี่ยวสิเอาแค่ที่
เฮ้ยโปรดิวเซอร์เกมเป็นเกมดิ
เอามึงฟ้องใครอะ
โปรดิวเซอร์ใหญ่ครับ
โปรดิวเซอร์ไม่ใช่พ่อกูนี่ นี่ไงกับข้าวสั่งมาให้เรียบร้อยแล้วอ่ะคุณเสกอยากทานอะไรเป็นพิเศษป่ะคะว่าที่ฉันดูแลต้อง
ช้ามาก อ๋อ ไม่ได้ครับถ้าบอสเขาทานอยู่เขาจะรอครับ
คุณเรียกตัวเองว่าอะไรนะคะ
บอสครับเพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นรายการใหม่ให้คุณเสกครับคุยกับเจ้าของแล้วชื่อรายการแดกของเหลือฮะ
สวัสดีค่ะต้อนรับสู่รายการขุ่นแม่แชร์โล
อ้าวสวัสดีจ้า
ขุ่นแม่แชร์โล นี่พิธาแล้วเพิ่งคิดได้เมื่อกี้นี้ตอนอยู่ในรถตู้
ไกลมากไกลมาก
ไกลอะไรเพราะตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่สถานตากอากาศบางปูซึ่งเป็นสถานตากอากาศที่ใกล้กรุงเทพที่สุดมันไม่ไกลนะ
แต่วันนี้พากูมาป่ามาทำไมเนี่ยพากูมาทำอะไรเนี่ย
ไม่ต้องบอกเลยนะว่าที่นี่เนี่ยเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของกรมพลาธิการทหารบกเหมือนกัน
แปลว่า
แปลว่าที่เราไปเมื่อ EP ที่แล้วไงจำได้ไหมที่ไปทำกับข้าวแต่ว่าที่นี่เนี่ยก็เกี่ยวเนื่องเหมือนกันแต่ว่าเกี่ยวเนื่องยังไงเนี่ยก็ยังไม่รู้
อ๋อ กับข้าว เออ
พี่ที่เขาจะมาให้ข้อมูลเนี่ยเขาอยู่ข้างในเดี๋ยวเราตามไปหาเขาข้างในดีกว่า
เออได้
อ่ะนำไปเลย
มา กลัวดิกลัวทางแคบ
งั้นจูงมือไปเลย
โอเคเอาได้
มาถึงแล้วเรือนสกุณา อุ้ยเหมือนชื่อเรือนพญา
เออเรือนพญาจะปิดไปแล้วเนี่ยพ่อมันไปนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ่า
นิเวศครับ
จำได้
ยศอะไรนะคะ
ร้อยโทนิเวศชูปานครับ
ร้อยโทนิเวศหนูจะเรียกสั้นๆได้ว่าไงพี่
พี่จ่าครับ
พี่จ่า
เห็นป่ะ
พี่จ่าคะหนูถามหน่อยเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยที่สถานตากอากาศบางปูเนี่ยเกี่ยวข้องกับกรมพลาธิการทหารบกแล้วเกี่ยวข้องกันยังไงอะคะ
กองสถานพักผ่อนกรมพลาธิการทหารบกหรือสถานตากอากาศบางปูเป็นหน่วยขึ้นตรงเป็นหน่วยหน่วยหนึ่งใน16หน่วยของกรมพลาธิการทหารบกครับ
ค่ะ ที่นี่ทำอะไรบ้างอะคะ
ที่นี่ก็ตั้งที่เรายืนอยู่นี่นะครับเป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาตินะฮะด้านหลังเรานี่เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูว่านกเวลามันอพยพไปจากต่างประเทศใน6เดือนมีนกอะไรบ้างก็ตรงนี้
ค่ะ นกอพยพไปจากมาจากต่างประเทศประเทศอะไรอะ
เป็นนกอพยพ มาจากไซบีเรียจากมองโกเลียนะครับครับตากอากาศบางปูนี่เราจะได้ยินบอกว่ามันมีนกนางนวลอย่างเดียวแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่
มานี่เหรอ ค่ะ
นะครับการอพยพของนกแต่ละครั้งนี่มีมา แต่ละปีเนี่ยประมาณ200กว่าชนิด
โอ้ที่เขามาจากต่างประเทศแล้วเขาต้องกักตัวไหม
ครับอพยพ บินผ่านมาทางอากาศไม่ต้องกักครับ
ก็อะไรวะเรายังต้องกักเลย
เล่นไปเล่นไป
ต่อเลยถามให้ช่วยหน่อย
แล้วมาไกลไหมฮะ
มาจากหลายๆที่
ไม่ใช่หมายถึงว่าจ่ามาไกลไหม
เวลาที่จ่ามาไกลไหมวันนี้มาจากไหน
จ่าอยู่นี่อยู่แล้ว
อ๋ออยู่นี่อยู่แล้วครับอยู่นี่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่
อ๋อรอ
จ่าอยู่นี่แล้ว
นี่
จ่าก็อยากโดนตีนไหม
รักเขาเขาเจ้าเป็นคนตลก
จ่ามีนก200กว่าชนิดที่มาจากต่างประเทศที่จะมาพักที่เนี่ยในช่วงฤดูอะไรช่วงเดือนอะไร
ครับ ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาจนถึงประมาณมีนา
แปลว่าตอนเนี้ยที่เราอยู่กันตอนที่ถ่ายทำเนี่ยคือเราก็จะได้เห็น
เราจะได้เห็นฮะ
200กว่าชนิดเลย
200 กว่าชนิดครับ
โอ้โหมีมาจากไกลที่สุดนี่คือมาจากประเทศอะไรคะ
แต่ว่า จากทิเบตจากไซบีเรียนะครับมองโกเลียนะฮะ
วิทิเบต
มองโกเลียมาไกลเลย
มาไกลนะ สื่อสารเขาได้ไห หรือว่าต้องใช้ล่าม
มีเจ้าหน้าที่ของเราที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนกคอยให้ความรู้อยู่นะครับ
โอ้ละ
เขากินอะไรอะฮะ
นกที่อพยพมาก็แต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะครับอาจจะมากินพวกไส้เดือนดิน
ค่ะ
นะครับพวกปลาพวกอะไรเนี่ยเพราะว่าพื้นที่ที่เขาอยู่มันหนาว
อ๋อเขาหนีหนาวมา
นะฮะพออากาศหนาวหนีหนาวมาอากาศหากินลำบาก นะครับมาเจอหาอากาศอุ่นมันจะมีอาหารเยอะที่นี่
แปลว่าที่เนี่ยเราไม่ได้มีการให้อาหารแต่เขามาหาอาหารตามธรรมชาติของเขา
ใช่ครับ
โอ
แต่ว่าเขามีให้นกนางนวลเรามีให้ครับ
้ มองหาวหาวคุณผู้ชมเห็นไหมหาวหาวในแมสขอโทษนะไม่
ไม่ผมดู
ครับ
อาจจะต้อง
ผม
ครับครับ
คอยดูไป
หายใจไม่ออกมัน อย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงหาว
ผมดูนกได้แล้ว
อยากถามว่าสถานตากอากาศบางปูเนี่ยที่ขึ้นตรงกับกรมพลาธิการทหารบกเนี่ยนอกจากมีสวนที่เราดูนกได้เนี่ยมีกิจกรรมอื่นๆอะไรให้ทำอีกไหมคะ
กิจกรรมปลูกป่ากิจกรรมดูนกร้านอาหาร
อ่ะขอไปดูนกก่อนดีกว่า
เชิญนะเชิญ
ตอนนี้ที่เราจะได้ดูเราจะได้เห็นไหมหรือช่วงนี้เขานอนอยู่กลางวัน
ตอนนี้น้ำในทะเลขึ้นนะฮะเขาก็จะอพยพมาพักอยู่ข้างในนะฮะหลายชนิดครับ
หนูชอบนก
อุ้ยเหมือนเลยเหมือนแม่มึงอะ <laughs> ชอบเวลาให้ตังค์อะเจเฟิลอะ
ป้าจา
เชิญนะครับ
เจเฟิลทำไงนะเวลาให้ตังค์อะ
นี่
พี่จ่าเชิญทางนี้หน่อยค่ะ อันนี้คือเป็นที่ที่เราจะตำแหน่งที่เราจะดูนกได้ทุกชนิดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
นั่งตรงนี้เลยใช่ไหม
นั่งตรงนี้เลยเชิญครับ
อ๋อเราต้องใช้กล้องวงจรกล้องวงจร
กล้องนี่คือถ้าเรามีกล้องเนี่ยเราสามารถจำแนกได้ เวลาคุณเพลินคุณแจ็คมองลงไปเนี่ยนะครับนกมันจะสีเหมือนกันหมด นะฮะแต่ถ้าเราใช้กล้องเนี่ยเราจะดูที่ปากที่คอ นะฮะที่หัวปีกที่อกอะไรเงี้ยมันจะจำแนกได้ว่าแต่ละชนิดว่าเป็นชนิดไหนอะไรครับ
อ๋อจะได้รู้ว่าเป็นชนิดอะไร อันท่านนี้คือใครคะ
อันนี้คือน้องปัดนะฮะเป็นเจ้าที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ปัดพี่ปัดจะแนะนำอะไรยังไงบ้างอะส่วนใหญ่นกที่เราเห็นนะคือนกชนิดอะไรอะคะ
สวัสดีครับ
จะมีนกอยู่2แบบด้วยกันนะครับก็จะเป็นนกประจำถิ่นกับนกอพยพ
ค่ะ อืม
นะครับนกประจำถิ่นเนี่ยก็คือที่เป็นนกที่เกิดที่เดิมนะครับทำรังวางไข่ที่เดิมนะครับไม่ไปไหนเลยนะครับส่วนนกอพยพเนี่ยก็คือเขาจะอพยพมาจากถิ่นฐานที่อื่น
ค่ะ อืม อืม
นะครับมาหาในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์กว่าอย่างเช่นตรงที่เราเห็นอยู่
นี่ที่เราเห็นเยอะๆเนี่ยชนิดเดียวกันหมดเลยปะคะ
อ่ ส่วนใหญ่เป็นชนิดเดียวกันครับ
ค่ะ
ชนิดที่มีเยอะมาตอนนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับอันนี้คือนกปากแอ่นหางดำอพยพมาจากรัสเซียเลยทีเดียว
อืม อุ้ยรัสเซียชอบด้วยเราอะ
นะครับ
ไม่แล้วตอนนี้น้องเหมือนแบบหลับอะเหมือนหลับน้องหลับตา
ไม่ใช่น้องเหมือนหลับมึงก็เหมือนหลับ
ที่เห็นอยู่ที่มีเยอะที่สุดตรงนี้นะครับชื่อปากแอ่นหางดำครับ
อะไรแอนแอนนะ ปากแอนหางดำอ่ะแล้วลองลงมา
ที่รองลงมานะครับก็จะเป็น
ชนิดที่แบบเยอะลองลงมา
พวกนกหัวโตลายจุดสีทองนะครับนกหัวโตไซส์เล็กนกหัวโตไซส์ใหญ่
อืม อ่ะแล้วมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นแบบว่าตัวขาวเลยแล้วก็มีสีดำชัดเจนเลยมีตัวเดียวโดดๆเด่นๆเนี่ย
นะครับตัวนี้นะครับมีชื่อว่านกปีนเทียนเจอได้ตลอดทั้งปีถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับส่องกล้องไปดีๆเนี่ยจะเห็นขาของเขายาวเหมือนนางแบบเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็
โอเค ไปแล้วแป๊บนึงนะ
เอ้ยแล้ว
เขายังมี
แป๊บนึงนะไปแล้วไปแล้ว
น้องนี่อายุเท่าไหร่ฮะ
น้องไหนอะ
ไม่ทราบว่า ดูนกนวลกันมาหรือยังครับ
ยังไม่เห็นเลยค่ะวันนี้เพิ่งจะมาดูที่แรกคุณถนัดไหมนกนางนวลหรือว่าคุณถนัดนกโชกุบุสึ
อย่างนก นะครับ
ผมชอบนกปากแอ่นหางดำอย่างนกไอ้พวกแบบนกนางนวลแกลบธรรมดามีไหม
มีครับครับ
นกหัวโตหลังจุดสีทองมีไหม
มีเหมือนกันครับก็
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมถึงรู้จักชื่อเยอะจังวะ
จะมีครับ
นี่ก็เขียนไว้กว่าเต็มเลย
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราชมนกตรงนี้กันไปสักครู่นึงแล้วเดี๋ยวเราย้ายจุดไปบ้างนกนางนวลนี่ไม่ใช่นกอะไรนะ
นก
นกนางนวล
นกนางนวลครับนกนางนวลครับ
เมื่อกี้ที่บอกว่านกนางนวลอีกจุดหนึ่งที่เราจะไปดูกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูนกนางนวลกันดีกว่าค่ะ
ก่อนที่จะไปดูนกนางนวลนะเราไปดูว่าในศูนย์ศึกษาธรรมชาติเนี่ยมันมีอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับที่จะพิสูจน์ได้อย่างคุณแจ็คเนี่ยสามารถพิสูจน์ได้ว่าติดโควิดหรือไม่ติดโควิดด้วยใบไม้ครับ
ค่ะ
อุ้ยอันนี้ดีนะฮะ
ครับเดี๋ยวจะผมพาคุณแจ็คไปพิสูจน์
อันนี้เป็นเกี่ยวกับไอ้ทางแพทย์เขาบอกมาเหรอฮะหรือว่าอะไร
ทางแพทย์และพิสูจน์ได้จริงครับคุณแจ็คลองเก็บใบไม้มาสักใบนะฮะ
อ่ะลองดู
อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้คือเป็นต้นเขาเรียกว่าต้นแสม
ต้นแสม อ่ะลองดู
นะครับเด็ดมานะก่อนที่
แล้วเราทำอะไรดมเหรอ
แล้วคุณแจ็คก็ลองเลียด้านหลังดู
เลียด้านหลังด้วย
เลียด้านหลังอันนี้ด้านหน้าใบ
หลังใบไม้
หันหลังดิ
ลองเลียด้านหลังครับ
ใบไม้ไม่ใช่เลียใบเฟิร์น
อันนี้คือด้านหน้าด้านหลังอันนี้ด้านหน้า
เลียด้านนี้ด้านหลังครับ ด้านนี้ด้านหน้าครับ
อันนี้หลังนะ
ครับ
เป็นไง
รสชาติเป็นไงฮะ
ฝาด
ลองใบใหม่ฮะพอดีคุณแจ็คเช็ดไปแล้วก่อน
อ้าว
เอาใบแก่ๆเป็นไงบ้างครับใบเฟิร์น
มันเค็มเค็ม
ใช่ครับ
เค็มเค็ม
มันจะเค็มเฉพาะด้านหลัง
เออว่ะ
นะครับ
เหรอ
แต่ส่วนด้านหน้าจะไม่
ไม่
เหม็น
เค็ม
เค็ม
น่ะอ่ะลองเลย
<laughs> ไม่เอานี้ไม่เค็มนี้เหม็น
เขาเรียกว่าต้นแสมทะเลนะครับพันไม้ป่าชายเลนมีทั้งหมด76ชนิดแต่มีชนิดนี้ชนิดเดียวเท่านั้นที่มีด้านหลังใบเค็ม
ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วก็ด้านหน้าไม่เค็มแต่ความเค็มเหล่านี้มันแสดงว่าบริเวณจุดที่มันงอกอยู่เนี่ยนะครับเราสามารถพิสูจน์ความเค็มของน้ำในทะเลบริเวณจุดมันงอกได้นี่น้ำทะเลด้านหลังของคุณใบเฟิร์นในน้ำทะเล
แปลว่าตรงเนี้ยเค็มนะน้ำเค็มเพราะว่าตัวใบเค็มมากพี่จ๋าคนที่ไหนนี่
เค็มนะ คนพัทลุง
คนบัดลุงนี่
คนพัทลุง
คนไหนนี่มึงอะ
ยายพัดให้ฮะ
พัทป้าหรือเปล่าหรือว่าไง
พัตป่า
จุดที่เราจะไปชมนกนางนวลนี่เราเดินไปทางไหนคะ
เราเดินไปทางด้านหลังครับ
ให้เดี๋ยวให้พี่จ๋าเดินนำไปเลยค่ะ
เชิญนะเชิญ
อีกหนึ่งสถานที่ที่ถ้าเรามาที่สถานตากอากาศบางปูเนี่ยเราต้องมาเช็คอินจุดนี้เลยอันนี้คือสะพานชื่อว่าอะไรคะ
สะพานสุขตาครับ
สะพานสุขตา
ครับ
ทำไมถึงชื่อสุขตา
จอมพลป.พิบูลสงครามตั้งไว้เมื่อปี 2548 ครับ
ค่ะเป็นแหล่งที่เขามาถ่ายรูปเช็คอินกันเยอะเลยใช่ไหมคะ
เช็คอินกันเยอะฮะในช่วงฤดูนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงฤดูนี้ใครก็ต้องนึกถึงบางปูเพราะว่าเราจะเห็นว่า จุดบริเวณข้างๆสะพานเนี่ยนะฮะจะมีนก
ค่ะ
จำนวนมากนะครับมาอาศัยอยู่
โอ้ยแล้วเป็นรูปหัวใจด้วยรูปหัวใจด้วยมึงเห็นปะ
เป็นไม้น่ารักมากเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวมาจุดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้นี้เห็นเป็นรูปหัวใจด้วยนกจะอยู่ทุกไม้เลยอันนี้เป็นนกนางนวลหมดเลยนะคะ
โอ้โห
ครับ
นกนางนวลที่นี่เราสามารถที่จะมาชมได้ตลอดทั้งปีไหมคะ
ไม่ฮะอยู่กับเรา6 เดือน
6 เดือน
นะครับ ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลานะครับจนถึงปลายเดือนมีนา
ค่ะ แปลว่าช่วงนี้ที่เราถ่ายทำกันอยู่เนี่ยก็คือเป็นช่วงเหมาะมากเลยสำหรับการมาดูนกนางนวล
เป็นช่วงครับเป็นช่วงที่นกนางนวลมีจำนวนมากที่สุดเลยครับอพยพมารวมตัวกันเยอะสุดในอาเซียนฮะมาจากหลายที่จากมองโกเลียจากไซบีเรียจากจีนตอนกลางนกนางนวลที่นี่นะเขาเรียกว่านกนางนวลธรรมดา
โอ้โหเนี่ย ทำไมธรรมดา
ชื่อของเขานะฮะ
อ๋อเป็นชื่อของเขา
ชื่อของเขาชื่อธรรมดาแต่ว่ามันมีอยู่หลายชนิดนะครับตอนอพยพมาใหม่ๆนะฮะเราจะสังเกตที่หัวนะครับหัวจะเป็นสีขาวแต่ว่าพอก็จะอพยพกลับเนี่ยหัวที่จากสีขาวนี่ก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลเข้ม
ทำไมหัวมันเปลี่ยนสีอ่ะ
ก็เหมือนกับเป็นแต่งตัวเป็นเจ้าสาวนะครับคือพร้อมจะ breeding พร้อมผสมพันธุ์ครับ
พร้อมผสมพันธุ์ว้าว
อย่างน้องนี่ก็มาบ่อยถูกไหมฮะ
มาบ่อยอะไรล่ะก็มากับเราเนี่ยแหละทีมงานไม่แล้วนกนี่เรารู้ได้ไงว่าไหนตัวผู้ไหนตัวเมียจ้ะรู้ไหมดู
อ๋อ
อันนี้ต้องใช้ความพิเศษนะต้องจับมาครับ
ออกไหม เกี่ยวกับลายนะเพราะว่าลายก็น่าจะเกี่ยว
ลายไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวเหรอ
นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างปลายปีกอย่างนี้นะฮะถ้าเปิดไปปลายปีกที่จุดปลายปีกตรงนี้มีสีขาว2จุดแต้มอยู่
แปลว่า
นะครับนกตัวนี้มีอายุเกิน2ปีพร้อมที่จะผสมพันธุ์นกนางนวลนี่อพยพมาจากที่ไหนจะกลับอพยพไปที่เดิมทำรังอยู่ที่ไหนจะกลับไปทำรังที่เดิม
แต่ไขมันนกนางนวลมันเยอะไหมจ๊ะ
ที่จริงแล้วในการอพยพเนี่ยนกนางนวลที่อพยพมากินพวกกากหมูกากไก่เนี่ยนะครับเพื่อสะสมไขมันนะครับใช้ในการบินอพยพกลับ
นี่คือกากหมู
นกนางนวลที่นี่กินกากหมู
ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
กินกากหมูแต่ธรรมชาติจริงๆก็แล้วนะฮะเขาจะกินพวกปลาพวกกุ้งครับ
จ้าโยนแบบโยนหมดเลยหรือค่อยๆ
โยนทีละชิ้นเนี่ยโยนสูงๆครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โยนสูงๆถ้าเราโยนสูงๆเนี่ยเราจะบังคับให้ตัวไหนกินก็ได้
แจ็ค
ครับ
โยนสูง
มันมีภารกิจหนึ่ง
ได้มาดิ
อันเนี้ยจะท้าทายแจ็คเลย
ได้
แต่กูไม่อยากเล่นแล้วอะใครมาเล่นแทนได้ไหมกลัว
มาดิ โอ้ยไม่ได้ถ้าไปเล่นคุณก็แพ้เพราะโปรดิวเซอร์เขาคิดไม่แล้ว
เดี๋ยวจะให้คุณแจ็คและเฟิร์นเนี่ย
สูง
ถือกากหมู เอาไว้แล้วถ้านกมากินกากหมูในมือของใครก่อนเนี่ย คนนั้นชนะ ผู้ที่ชนะเนี่ยจะได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้านาย
โอ้โหมันคาบเก่งนะ
แต่มันก็เราสามารถบังคับได้อันนี้มันไกลไป
ตลอดทั้งทริปเลย ส่วนผู้แพ้ ก็จะเป็นมึงฟังกูปะเนี่ย
จำอยู่ผู้แพ้ทำไม
ผู้แพ้ก็จะเป็นทาสรับใช้เริ่ม
เอาลองคุณแจ็คลองดู
กูไม่เล่นเป็นกรรมการ
เดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังให้
จ่าเป็นตัวแทนของใบเฟิร์นจ่าถือเป็นตัวแทนใบเฟิร์น
ขยับไปขยับเข้าไปใกล้คุณแจ็ค
เหี้ยปวดหัวว่ะ
ทำไมอะ
มันบินเข้ามาแล้วกูงงอะ นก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  นกมานกมา จบชนะเอาไง มึงไปกลัวอะไรเนี่ยเอา ดู
เก่งไอ้สัตว์เก่งเก่งเหลือเกินเก่งกับเรื่องคนอื่นเฮ้ยหยุดด้วยหยุดด้วยน่ารักมาก
จบ
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
จบ
คุณแจ็คสรุปว่าในเกมการแข่งขันเกมนี้คุณชนะเก่งมากแล้วนกหยุดน่ารักมากเลยอ่ะหยุดเลยอ่ะหยุด
ต้องบอกงี้มันดูมีเสน่ห์มาก ถ้าใครชอบนกเนี่ยจะเพลินเลย
เหรอ
แนะนำว่าให้มานะ
แต่ถือว่าคุณชนะ ต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะไปร้านอาหารกัน
ได้
แล้วคุณอยากทำอะไรคุณอยากใช้ดิฉันทำอะไรดิฉันจะยอมเป็นทาสคุณทุกอย่างดิฉันจะยอมเป็นทาสคุณทุกอย่าง
เป็นเมียผมหนึ่งคืนในรายการ
ไม่เอา
อ้าวเฮ้ยโปรดิวเซอร์เกมเป็นเกมดิ
ไม่เกี่ยวสิเอาแค่ทิปเอามึงฟ้องใครอ่ะ
โปรดิวเซอร์ใหญ่ครับ
โปรดิวเซอร์ไม่ใช่พ่อกูนี่
โปรดิวเซอร์ไม่ใช่พ่อเฮ้ยเกมเป็นเกมเนี่ย
จะแบบทำร้ายร่างกายทุบตี
บีบคอจะบีบคอ
อ๋อบีบคอ
เรียกรถมา
แต่ตำแหน่งไม่ได้คอ
ไปเรียกรถมา
นวุฒิมารับหน่อยนวุฒินวุฒิมารับหน่อย
หิวแล้วเฮ้ยนี่คุณ
ใครดับไฟใครดับไฟ
นี่ใครดับไฟเนี่ย อ่ะตามใจผมหน่อยแล้วพูดชื่อด้วย
ร้านอาหารศาลาสุขใจข้างในมีของอร่อยเตรียมรอท่านไว้แล้วค่ะ
สุขใจจริงหรือเปล่าชื่อ
สุข ท่านเนี่ยจะเรียกได้ว่าเพลิดเพลินจำเริญใจเลยดีกว่า
เอาน้ำสิน้ำนี่แปลว่าผมชนะถูกไหมทีมงาน
เชิญค่ะท่านแจ็ค
เอาสะบัดขุยสะบัดขุยถ้าไม่สะบัดขุยไม่ไปกิน
ให้คุณแจ็คหน่อย สะบัดขุยได้ไหมคะเพลงใหม่ล่าสุด โอ้แล้วมีจริงๆด้วยอ่ะ
พอพี่พอ
จะกินข้าวได้ยังคะเพลงได้ยังคะอารมณ์มายังคะอารมณ์กินข้าวมายัง มึงเป็นไรอ่ะสันนิบาตลูกนกเหรอมาคุณแจ็คเชิญค่ะมา
โอ้เดี๋ยวหยิบเองดิเพราะว่ากลัวดึงมาแล้วดึงยาวเลยแล้วล้มไง
รู้มาไอสัตว์
ไป
แล้วนี่ให้นั่งตรงไหนคะเนี่ย
เรื่องของมึงครับก็จะนั่งในมุมนี้ก็อย่างนี้ก็ได้อะ
งั้นกูนั่งนี้
โอเคเขายังชั่วหน่อย ไม่จะจับมือ
จับดีๆจับดีๆเดี๋ยวโดนจิ๋ม
เอาน้ำให้กูไป
ลงละ โอเคเอาน้ำอะไรคะคุณแจ็ค
น้ำไอ้บริสุทธิ์
น้ำบริสุทธิ์คือน้ำอะไรคะ
น้ำเปล่า
ไม่มีมุกเหรอหรือนี่คือมุกแล้ว
ไม่มีครับ
น้ำเปล่าเชิญขอน้ำเปล่าให้คุณแจ็คหน่อยค่ะออเดิร์ฟหรือว่า entrée หรือว่าตัว appetizer ที่คุณแจ็คจะรับเป็นอะไรอะคะ
น้ำเปล่ากันแหละ
น้ำเปล่าคือที่อะไรล่ะกูหมายถึงว่าของกินก่อนหน้านี้
น้ำธรรมดา อ๋อ เซก มายืนคุมหลังถอดหมวกถอดหมวกแล้วยืนคุมหลัง
เดี๋ยว ได้ค่ะเป็นบอดี้การ์ดทำไมต้องตัดทรงนี้มันเกิดขึ้นอะไรทำไมถึงเป็นทรงนี้
พระเอก MV ครับ
แล้วพระเอกมีต้องทรงนี้
ใช่ครับแล้วก็เป็นมือขวาครับเวลาไปไหนเวลาทานข้าวอ่ะคือผมก็จะให้เขาดูแลตลอด
เขาเป็นมือขวาคุณ
ใช่ครับ
แสดงว่าเขาก็ต้องทำให้คุณด้วยสิ
ได้
เพราะคุณถนัดขวา ตอนนี้เนี่ยกับข้าวสั่งมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณเสกอยากทานอะไรเป็นพิเศษป่ะคะเพราะดิฉันดูแลต้อง
อ๋อ ไม่ได้ครับถ้าบอสเขาทานอยู่เขาจะรอครับ
คุณเรียกตัวเองว่าอะไรนะคะ
บอสครับเพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นรายการใหม่ให้คุณเสกครับคุยกับเจ้าของแล้วชื่อรายการแดกของเหลือ
เดี๋ยวขออนุญาตเอามือถือไปเก็บกับทีมงานก่อนนะคะขอโทษด้วย
อาหารเมื่อไหร่จะมา
เดี๋ยวพอเอามือถือไปเก็บปุ๊บเอาอาหารมาเสิร์ฟเลยเพราะว่าอาหาร
ไม่ได้เธอไปตามอาหารมามันนานแล้ว 4 โมงต้องไปคุยงานต่อ
ค่ะ ได้ค่ะ TikTok กันหน่อย
ไม่ TikTok
ไอ้ผมมันสกปรกผมมันลุงลังมันสาเหตุใช่ไหม
เพลงเฮียอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปทำอาหารก่อนเลย ตักให้หน่อยดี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 
โอ้ย
ไม่ผู้หญิงเขาดูเขาจะได้รู้ว่าแจ็คอะจริงๆแล้วเวลามาเดทเวลามากินข้าวเนี่ยเขาก็ดูแลคนเป็นนะไม่ใช่ว่าแบบจะเป็นคนเหมือนในทีวี
ผมก่อนสิ ผมต้องได้ก่อนสิเพราะผมชนะไง
ต้องตักให้ตัวเองก่อนถูกแล้ว ใช่ใช่แต่ก็ต้องได้กุ้งแหละต้องตักกุ้งให้แหละ โอเค วางซะแล้ว เสียบซะแล้ว
เหมือนเล่นละครอะกับมึงอะ
อ่ะแจ็คทริปนี้ทั้งทริป สำหรับ EP นี้ กี่ดอกเฉพาะบางปู
เอาเฉพาะบางปูผมให้5เต็ม
เพราะว่าอะไร
1ผมประทับใจตรงที่ว่าผมเนี่ยเป็นคน
ดอกเลย
alert ผมเนี่ยทริปที่แล้วอาจจะไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่เพราะ
อาจจะนิ่งๆนิดนึง
มันไก่ทอดไงไก่นี่ไง
ไก่ทอดกับไอ้แกงเขียวหวาน
ไอ้แกงเขียวหวานแล้วมันไม่อิ่มแต่เนี่ยโอ้โหเอาเหอะปลากระพงเลย
โอ้โห
ข้าวผัดปูเลย
แล้วแจ๋วด้วย
ได้เจอนกอีกได้อะไรอีกให้5เลย
สมมติว่ารายการขุ่นแม่แชร์โลติดต่อไปแจ็คขอมาอีกรอบได้ไหม
ปักหมุดแล้วถ้าปักหมุดในไลน์นี่แสดงว่ารายการนี้สำคัญแล้ว
สำคัญ โอเคขอบคุณมาก
ไม่เป็นไร คิเมโนโตะ นี่นะขี่ใครแต่ในโจนะกี
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากเดี๋ยวนี้ที่มา ไปเรากลับกรุงเทพกันดีกว่า
เป็นพิธีกร ไม่ชอบคนตกปรกนะมึงเลย
ไป
สวัสดีค่ะ
ใช่
และนี่คือแขกรับเชิญของเราค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แพรวา
สวัสดีค่ะ คุณเฟิร์นพัดกรค่ะ
รายการอะไรคะเนี่ย
ขุ่นแม่แชร์โลค่ะ
ขุ่นแม่แชร์โลชื่อคุณนะคะ อยากให้แพรวาเต้นรักติดชายเลนตลอดทั้งรายการเลยท่านไม่ได้คือต้องเต้นเลยนะ
ไม่ได้
ไม่เต้น
อยากมาเป็นแขกแล้ว
ไม่เห็นกระดิกเลยอะแล้วทำไมอันนี้ไม่ให้หนูทำมาง่ายๆเนี่ย
ส่วนที่ง่ายๆให้เจ้าหน้าที่ทำ
จะได้มาถึงที่ไง
ส่วนที่ง่ายๆเจ้าหน้าที่ทำอยากร้องเพลงเลย เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
ขุ่นแม่แชร์โล ขุ่นแม่แชร์โล